แม่รวมกางเกงขาสั้นของเด็กนะ
กดู
โชว์คู่กันหน่อยจ้า
ตัวเนี้ยผ้าคอตตอนผ้ากีฬารวมเลย ปกติจะมีเป็นยีนล้วนขายาว
โชว์คู่กันให้หนึ่งแมทแม
เนี่ยอ่ะโชว์ให้ดูเลยหนึ่งแมทเด็กเล็กเด็กโตผสมเลยนะคะคุณพี่จ๋
่
เนี่ยแล้วแบรนด์ฉ่ำลูกค้า
า
เอช แอนด์ เอ็ม
น้องหนูเอาไอ้นี้หลบหลบไปก่อนเออ
ขายซัมเมอร์นี้ได้เลยกางเกงรวมขาสั้นของเด็กนะ
ถูกหายากนะแม่กางเกงผ้าคอตตอนผ้าบางของเด็กเพราะปกติจะมีแต่
โอ้ย
นี่ตัวน้อยน่ารักมาก
ยีน แม่ต้องไปเปิดในรวมบางอันนี้คือเป็นกางเกงล้วนเลยนะลูกค้
นี่
ใช่
เด็ก
า
แล้ว
ผู้ชาย
มียีนมีคอตตอนมีผ้าแบบผ้าล่มผ้าวอร์ม
ยูนิโค
ใช่ค่ะรวมไปให้เลยนะลูกค้าค่ะสำหรับเนื้อผ้าแล้วก็มีทั้งแบบเด็กเล็กเด็กโตค่ะไปให้
เอ ออุ้ย สวย ได้ไหม
มีแม่แม่แบบไข่มุกโชว์อย่า
เกิดอะไรขึ้น
ลูกค้าบอกว่าบาร์ญี่ปุ่นเสื้อสกอตเสื้อกีฬาได้เดี๋ยว
หยุดอย่าหยุด
จัดไป
หนูแบบไปแบบไวให้ของเด็ก
จ้า
อยากได้ของเด็กราคานี้บ้างเดี๋ยวลูกค้ารอเลย ค่าส่งกรุงเทพเท่าไหร่คะ
ส่งเคอรี่ได้เลยนะคุณพี่ถ้ารีบงานแบบ
ถ้างานแบ่งเคอรี่ได้เลยนะลูกค้าได้ไวราคาไม่แพงนะคะขอบโกดยังไม่ไปลูกค้าเดี๋ยวเปิดให้
จ้า
ชุดว่ายน้ำก็ยังไม่ไปเพิ่งมานะลูกค้า
ใช่
ใช่ใช่เพิ่งเพิ่งตัวที่สองลูกค้า
รอเลยใครอยากดูรายการไหน เนี่ยพูม่า ขาสั้นกีฬาเด็ก อันนี้ลูกนึงเราขายอยู่เท่าไหร่
แปดพันเก้าร้อยบอสเบส
อุ้ยพี่มุกขอตัวเมื่อกี้อีกทีได้ปะ
ลูกหนึ่งหนูขายอยู่แปดพันเก้าร้อยอันนี้เดี๋ยวแบ่งให้ดีกว่าบอสบอสจะแบ่งให้
โทรให้หน่อย
แปดพันเก้าร้อยลูกใหญ่เก้าสิบกิโลงานญี่ปุ่นลูกค้า
แบ่ง แบ่งเท่าไหร่ ใช่ ใช่กีฬงกีฬาแบรนด์มีออกลูกค้างานญี่ปุ่นนะคะ
อันนี้แบ่งให้สิบกิโลแล้วกันเนาะ
สิบโล
อ่ามา
แบ่งให้บ้านละสิบโลนะแม่กางเกงล้วนเลย
รหัสสามศูนย์
สามหนึ่งห้าไปโกด
สามหนึ่งห้า
แปดพันเก้าร้อยนะคะเดี๋ยวแบ่งให้บ้านละสิบโลลูกค้าจ๋าแต่ถ้าใครอยากได้ยกก้อนเลยมีก้อนใหม่อีกสองก้อนถูกไหม
เรามีแค่สามก้อนเดี๋ยวจะแบ่งให้ก้อนหนึ่งแล้วใครอยากได้ลูกใหม่แบบยกยกไปเลยลูกค้าก็สั่งหลังบ้านได้เลยตัวนี้
เออ ถูกอุ้ยอันนี้ ใน New Balance เห็นไหมกีฬงกีฬา
อ่านิวบาลานค่ะ
แบรนด์นะแม่นะ
วันนี้ แปดพันเก้าร้อย ลูกเก้าสิบกิโลวันนี้แบ่งให้สิบโล
โอ้ดูดิ สวยอะ ผ้าใหม่ เด็กหญิงเด็กชายผสมเลยคุณพี่จ๋ารายการมาแลมากเพราะว่าสามหนึ่งห้าไม่ได้เอามาแบบว่าเขาเรียกว่าไม่ได้เอามาไม่ค่อยมีของ
ใช่ของหายากมากตัวนี้นะคะ
ไม่ค่อยได้มีติดมา เอามาสั่งมาทุกโลทุกล็อตทุกรอบคุณแม่แต่ว่าโรงงานไม่มีของนะตัวเนี้ย
ใช่แล้วเนี่ยลูกค้าก็ถามหาเยอะ
ปกติ ถ้ากางเกงกางเกงแม่ต้องไปเปิดในรวมบางอย่างเดียวเลย
ถูกต้องนะจ๊ะ
นะคะอันนี้แบ่งสิบโล สิบโลได้เก้าบ้านนะสิบโลได้เก้าบ้าน
ปกติลูกละ แปดพันเก้าร้อย ตก ก็ประมาณเก้าร้อยกว่าเนาะ
เออ
เอาไปเจ็ดร้อยเก้าสิบลูกค้า
เออ
เจ็ดร้อยเก้าสิบสิบกิโล แก๊ปจำนวนตัวสิบกิโลจะได้เท่าไหร่
โอ้โหอันนี้เก้าสิบโลก็น่าจะตกเกิน
คำนวณต้นทุนให้หน่อย
เกินเจ็ดแปดร้อยตัวแล้ว น่าจะประมาณ เกือบร้อยตัวได้แหละ นะคะสิบโลหนูลองหนูลองหยุ่มสิบโลไปชั่งให้พี่พลอยหน่อยแล้วนับให้พี่พลอยหน่อยดิทันไหมทันไหม
ฟิลล่าจ้ะ
หนูหยุ่มไปสิบโลลูกชั่งกิโลให้พี่พลอยหน่อยแล้วนับตัวให้พี่พลอยหน่อยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนับสดให้เลยนะแต่แม่แม่ระหว่างนี้แม่ดูงาน
น้ำน้
พี่พี่ขอ
ก่อน
ชั่งกิโลหน่อย
นี่หน่อยดิครั้งพี่ขอกิโลหน่อย
ลูกค้า
แล้วก็นับให้หน่อย
แบ่งลูกหนึ่งแปดพันเก้าร้อย
เออ นี่
บาท แต่วันนี้แบ่งสิบโลให้ถูกกว่ายกก้อนนะ
จ้ะ
ถูก
ให้ลูกนี้ลูกเดียว
ลูกเดียว
ใครหางานร้อนเด็กเก็บเลย
ลูกเดียวเท่านั้น
เติมร้านสิบกิโลจำนวนตัวน่าจะได้หลักร้อย เดี๋ยวดูนับให้อีกทีหนึ่ง
คุณแม่ นี่นะ
คำนวณต้นทุนให้
ค่ะ นี่โอ้โห
นี่
และมีแบรนด์ออกด้วยนะแม่นะ
Uniqlo แบรนด์ฉ่ำนะ งานญี่ปุ่นอ่ะ
พวก Uniqlo งานลิขสิทธิ์เด็กอะไรแบบนี้มีออกให้ลุ้นไปด้วยนะ
โกยไปเลยสิบโล
ตรงนี้ตรงนี้ฝั่งนี้หน่อย
พูม่า
แบบกีฬา
โชว์เลยพี่บุ๊ก
ในในถุงได้สิบไหม
แฟชั่นมีหมด
นี่สวยน่ารักโอ้โหแล้วเป็นผ้าคอตตอนด้วยเพราะปกติแม่จะแม่จะเจอแต่ผ้ายีน
ถูกต้อง
งานกางเกงเด็กอะไรเจอแต่ยีนล้วนแม่ยีนล้วนยีนไรโออันเนี้ยคือได้จำนวนแน่นอนนะคะได้จำนวนแน่นอนนี่เห็นไหมผ้าล่มอย่างเงี้ยกีฬา
นี่ ยีนสั้น
ไปได้อีกมอส
ของเด็ก
นี่
เซิร์ฟเด็กแม่วันนี้แบ่งให้สิบโล
ไนกี้
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
ไม่รวมค่าส่งนะจ๊ะแม่จ๋าถูกกว่าโปรปกติแน่นอนถูกกว่า
โอเค ลองนับ
ถูกกว่ายกก้อนนะ
ปกติ เลยคุณแม่ถูกกว่าปกติเลยอุ้ยสวยเลยสวยเลยลูกใหม่บ่ได้จัดโปรนะแม่อันนี้ถือเป็นพรีวิวนะถ้าใครอยากได้ยกลูกเต็มๆเก้าสิบโลสั่งหลังบ้านได้เลยนะคะ
ค่ะใช่แล้ว
มีแค่สามก้อนนะคะ
ลูกค้า เดี๋ยวรอนับแป๊บหนึ่งข้างบ้านนับให้อยู่
เดี๋ยวขอโชว์งานไปเรื่อยๆนะลูกค้า
เดี๋ยวกำลังกำลังเร่งนับให้อยู่สักครู่นะคะ
เอออุ๊ย ออกน่ารักมากอย่างเงี้ยแม่
ลูกค้าทักแชทรอน้องแอดมินทยอยตอบให้นะจ๊ะ
เออลูกค้าสั่งซื้อสินค้าหลังบ้านหรืออะไรแม่จ๋ารอน้องแอดมินตอบแอดพินจ๋าจียูน่ารักมาก
น่ารักจัง ใช่อุ้ยว่าแล้วงานน่ารัก
รอน้องตอบสักครู่นะแม่นะ
จียูจ้า
แล้วก็อุ้ยนี่ Uniqlo แอดพิงต่อเลย
Uniqlo ต่อลูกค้า ใครที่ชอบงานเด็กสไตล์เนี้ยรวมๆงานกางเกงมาแบบมีลูกค้าถามหาเยอะมากว้ายน่ารักอีกแล้ว
อุ้ยโทษนะ น่ารัก ไอ้ทรงฟักทองเหมือนของผู้ใหญ่เลยอ่ะสวย
แล้วได้งานทรงสวยงานน่ารัก
นี่นี่
แบบว่าเนื้อผ้าคะรวมแบบค่อนข้างดีเลยลูกค้าแล้วแบรนด์ออกให้ลุ้นนะ
สไปเดอร์แมน
แม่ตอนนี้ถ้าใครแบบอยากไลฟ์เตรียมตัวเลยเดี๋ยวกำลังนับจำนวนตัวให้ก่อน
แล้วงานใหม่มากลูกค้า
ใช่ งานค่อนข้างใหม่
ประมาณ
เสื้อกีฬารอแป๊บหนึ่ง
สิบโลเมื่อกี้นับได้เจ็ดสิบหกตัว
โอ
เจ็ด
ก็อยู่
้
สิบหกตัว
ที่ประมาณเจ็ดถึงแปดสิบตัวละกัน
เอ
เจ็ดสิบแปดสิบตัวประมาณนี้คุณพี่ขา
อ ใช่ค่ะ
เจ็ดสิบแปดสิบตัวประมาณนี้นะคะอันนี้คือต่อสิบกิโลนะแม่ถ้ายกเก้าสิบโลก็คูณเก้าไปประมาณ
ถูกต้อง
ต้นทุนเก้าถึงสิบ
นั้น
บาท
ประมาณนั้น
ต้นทุนนะลูกค้า ลูกค้าซื้อแบ่งสิบโล ลูกค้าจะได้ตัวละประมาณ
นี่
เก้าถึงสิบ บาท
อุ๊ยอาดิดาสนะคะ
เออ Adidas Gap Kid Uniqlo Zara เอช
ดีดูด
แอนด์ เอ็ม แบรนด์เด็กใดๆ เอ็มพี
ใช
เอส
่
ไปลุ้นเอานะแม่นะไปลุ้นเอานะ
เด็กหญิงเด็กชายออกฉ่ำงานสวยลูกค้า
รับของจ้า
แล้วเป็นขาสั้นล้วนเลยนะลูกค้า
โอ้โหผ้าบางแบบ
ใช่แล้ว ใช่
สวยด้วย
อ่ะ มา
สิบโลเจ็ดร้อยเก้าสิบคุณแม่
รหัสซี
Uniqlo
เอฟ ดอเด็กสามหนึ่งมาได้เลยค่ะ
เอ
อัพ
อ
ดอเด็กสามหนึ่งค่
เลยค่ะ
ตกตัวละสิบบาทจ้าตกตัวละ
ะ
ใช่
สิบบาท
จียู
แล้วนี่
ลูกค้า
แบรนด์เยอะมาก
งานแบ่งแนะนำส่งเคอ
เคอรี่เลย
ใช
ส่งเคอรี่นะ
่
ใคร
ราคา
แอด
สั่งงาน
ดี
พิง
แบ่งส่งเคอรี่ ราคาตามน้ำหนักได้ไว เรามีรถเข้ารับทุกวันนะ
พี่ขอโกยลงมาหน่อย
ใช่ค่ะ
เออ
ค่าส่งค่าเคอรี่ราคาค่อนข้างถูกแม่อยู่ประมาณแบบ
ใช่ ถูกอ่ะ
ร้อยสองร้อยไหมร้อยต้นๆไหม
ถ้าปกติกิโลละเท่าไหร่นะน้องพลอย
ถึงไหม ลืม
โอเนวี่
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องปอยจำไม่ได้จำราคาไม่
จำไม่ได้
แม่ไปถามค่าส่งกับน้องหลังบ้านได้เคอรี่ราคา
ได้ แต่ว่าถ้าสิบโล
ฮะหมด
ถูก
ไม่แพง
เลยเหรอ โอเคห
อ่ะ
ไม่ไม่เกินไม่เกินเจ็ดสิบบาท
มด
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าส่งปกติอ่ะเขาจะตีเป็นสองร้อยบาท
ไม่เกินเจ็ดสิบบาท อ๋อ
เดี๋ยวทำรหัสลูกเต็มให้หน่อยเผื่อใครอยากได้ลูกเต็มนะลูกค้า
แต่หนูแนะนำให้ส่งเคอรี่
แม่ดูตัวอย่างแล้ว
แปดพันเก้าร้อย ถ้า F หน้าไลน์นี้หนูลดให้อีกลูกละห้าร้อย
พี่ค่ะแปด
เออ
เหลือแปดพันแปดพันสี่ร้อย
พันเก้าไม่แพง
ลูกค้า แปดพันเก้า ไม่แพงงานญี่ปุ่นแล้วเป็นเกรด
ไม่แพง
เอเก้าสิบกิ่โลลูกหนึ่ง
ใช
ไม่แพงเลย
ก็ได้ประมาณแปดคูณเก้ามันเท่าไหร่วะ
โอ้โหแปดเก้า
แปดคูณเก้า
แปดเก้าเจ็ดสิบ
เจ็ดร้อย
กว่า
หกเจ็ดร้อยตัวลูกค้าก้อนหนึ่งแปดพันเก้าได้หกเจ็ดร้อยตัว
โอ้ โอ้โหนี่นี่นี่
ดอเด็กสามศูนย์จ้า
ใครจะเอาลูกเต็มดอเด็กสามศูนย์
รหัสซีเอฟนะ
แปดพันเก้า หน้าไลฟ์ลดให้ห้าร้อยเหลือแปดพันสี่นะค
นี่ดูดิ
ค่
อุ้ยอุ้ยแป๊
ะ
ะ
บนึงตอนนี้ว่าง
นะคะ
ลูกใหม่สองลูกแล้วก็งานเซ็ตยังได้อีกกี่บ้านน้องเซนจ๋า งานงานแบ่งงานแบ่งหมดแล้วเหรอ
งานเซ็ตหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วหมดแล้ว
งานแบ่งหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ยกก้อนนะแม่นะ
โอ้โห
ยกก้อนก็คุ้มถ้าใครเล่นงานเด็กสไตล์แบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเหมือนที่หนูบอก งานหายากกว่าจะมานะแม่นะมาแล้วนาทีนี้เอาได้เอาไปเลยนะคะ
นี่นี่
ลดเพิ่ม
ลูกค้า
ห้าร้อยบาทให้ในไลฟ์นี้
แล้วมันเป็นขาสั้นล้วนลูกค้าเนี่ยอย่างมากก็คือสามส่วน
สั้นสามส่วนของเด็กเออซึ่งไม่ใช่ขายาวแม่ตอนนี้หน้าร้อนเนาะเด็กๆหาเสื้อผ้าบางๆใส่คุณพี่จ๋าขายดี
หกส่วน
สามศูนย์ใช่ป่ะเซน
แน่นอน
ไม่ติดบุขนเลยอ่ะ
สามศูนย์
การันมีมีติดแต่เป็นขาสั้นน่ารักมาก
มีเหรอ เป็นขาสั้น
ใช่
ใช่นะคะ
ที่ขายลงพรีวิวเลยอ่ะ
ใครอยากได้ยกก้อนนะแม่นะ
ติดแบบ นิดเดียว
ยกก้อนรหัส ซี เอฟ ดอเด็กสามศูนย์ในไลฟ์ลดเพิ่มให้ ห้าร้อยบาทนะคะ
เอ อ
เหลือแค่ แปดพันสี่ร้อย จากปกติ แปดพันเก้าร้อย นะแม่นะ ดอเด็กสามศูนย์มาได้เลย
โอ้
เปลี่ยน
ยกก้อนเหลือแค่
โห
เลยนะ
สอง
หนูเปลี่ยนเลยนะลูกค้าใคร
โอ้โห สวย
ลูกค้าโป้เด็กด้วยอะ
ดูย้อนหลัง ให้อาหนึ่งวันละกัน
งานแบ่งดันไป
หลังจากไลฟ์ มาจากไลฟ์สดให้ลด
โอ้โห
เที่ยง
ห้าร้อยเออ
สวยมากคาวาอี้
เอาไปเก็บเลย
แม่ไปเอาลูกใหม่นะเพราะว่าเบอร์เนี้ยการันตี
นะคะ
เอาบา
หายาก